สวัสดีค่ะ ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ วันนี้ฟ้าใหม่ จะ พาทุกคนนะคะ มาเรียกทองเข้าบ้านนะคะ ทุกคนจะสงสัยเอ๊ะจะเรียกทองเข้าบ้านได้ยังไงนะคะ ก็วันนี้นำเสนอนะคะ ต้นไหลทองนะคะ ต้นไหลทอง มีใครรู้จักต้นไหลทองบ้างนะคะ นั่งอยู่หลังบ้านลมแรงมาก บนบ้านบนดาดฟ้าชั้น2นะคะ ลมแรงมากเลย วันนี้ก็เลย จะ นำไม้มงคลนะคะ ที่เรียกทองเข้าบ้านนะคะก็เรียกว่าไหลทองนะคะ ไหลทองนี่ปลูกง่ายนะเพื่อนๆ ควรหาปลูกไว้เป็นไม้เลื้อยนะคะ มันสามารถเลื้อยขึ้นตามเสา ตามต้นไม้ ตามสิ่งต่างๆที่เราวางไว้นะคะ แล้วทนด้วย มันสามารถปลูกไว้ในน้ำได้ด้วย วันนี้จะมาปลูกไว้ในน้ำนะคะ จะได้เรียกทองเข้าบ้าน เงินทองไหลมาเทมาเนาะ มันเป็นไม้มงคลที่ โบราณเราเนาะ ปลูกไว้นะคะ มีไว้หน้าบ้านดีนะคะ แต่วันนี้จะมาปลูกไว้ที่ระเบียงบ้านนะคะ หน้าบ้านมีแล้ว ระเบียงบ้านยังไม่มี เราจะเรียกทองเข้าบ้านทุกทางนะคะ หน้าบ้านหลังบ้านทองไหลมาเต็มมาเต็มไปหมดนะคะ ป่ะ เรามาปลูกกัน ต้นไหลทองพร้อมแล้วนะคะ กระถางก็พร้อมนะคะ เพราะว่ากระถางนี้เอามา จากข้างล่างที่ไม่ได้ใช้นะคะ ที่เหลือใช้นะคะ กระถางก็พร้อม น้ำก็พร้อมนะคะ น้ำเตรียมมาหมดแล้ว และสิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ หิน เอามาไว้ ทุกคนว่าเอ๊ะเอาหินมาทำไม เอาหินมาวางนะคะ เวลาเราเอาต้นไหลเงินไหลทองลงไปปลูกนะคะ มันจะได้ทับรากไว้เวลา เพราะว่าเราปลูกไว้ในระเบียง เวลาลมแรงๆ มันจะไม่ได้ปลิวไปนะคะ มาปลูกด้วยกัน กระถางนะคะ กระถาง ต้นไหลทองนะคะ น้ำนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เทน้ำลงไป เสร็จแล้วก็เอาต้นไหลทองนะคะ ไปตั้งก่อน ตั้งหามุมดีๆนะคะ หินนะคะ เอาหินขึ้นมาวาง วางให้ต้นมันตั้งสวยๆนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไป ตั้งหามุมหาฉากให้สวยนะคะ ให้มันได้ที่นะคะ แล้วก็เอาหินนะคะวาง มาดึงรางลงไป ให้มันสวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้น ไหลทองนะคะ วันนี้บ้านฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ จะ เรียกทองเข้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็ปลูกหลังบ้านก็ปลูกนะคะ วันนี้นะคะ วันอาทิตย์วันดีด้วย แล้วก็สีแดง เงินทองไหลมาเทมา เข้าบ้าน ทั้งบ้านฟ้าใหม่และบ้าน FC ทุกๆคนนะคะ ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาทุกๆด้านทุกๆวันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ และติดตามฟ้าใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ